เบิ่งเนี่ยผู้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  ปลาคอใหญ่บ้านเฮาพี่น้องคงจะโดนที่หักมีคำตอบ
อานามา ใครใครอยากจับบ้าบูบูน้อยๆ
เลยเลย อืมอืมมาดิ เอาบ่เอาบ่จ้ะเอาบ่
แต่จะจับเป็นยังไงวะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะเจ้าจับอ่ะเอาเจ้าจับอ่ะว้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมะลิน้องมะลิเอออ้าลูกอ่ะ
มันมีท้องมันหนุ่มๆแต่มัน
โอ้ ท้องมันนุ่มๆว่ะเอ้ย
แต่มันมันหนุ่ม
แต่มันบ่นุ่มว่ะ
มันนุ่มมันบักกินอาหาร
น้องมะลิมากินปลาธรรมศาสตร์บ้านเฮาบ้านแม่เฮานั่นล่ะนะบ้านแม่เฮาหยังเกาะ
คนนุ่มแล้ว
บ้านแม่เฮาหยัง
คน แบบแมวคงจะโดนมันนุ่ม้
โอ บ้านแม่เฮาคงสิโดนเนาะลูกเนาะ
เนี่ยมันนุ่ม
เออค่ะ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 
ของแม่ใครคิดนะไอ้
เด้อเด้อเด้อผู้แม่นเบิดผู้ผู้นี้
แม่ จับหางมันยังมันตี
โอ้ผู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 ้แม่นเบิดผู้วัยรุ่นคงสิโดนรุ่นสืบทอดค่ะ
มันมันมันใต้เหรอบ่แม่
ยังยังยังปลาบูยังเป็นๆอยู่จับจับจับ
ใหญ่ใหญ่มันจีแม่ปากปากมันหา
ว่า โตใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกแบบบ่สนใจ นี่น่าคอยก็ได้
นี่ดิ
ประมาณตัวนี้แหละตัวมันหม้ดเขาหามัน
โอ สุดยอดสุดยอด
นอนตัวนี้แม่
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง